โอเคนะครับผมกราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพจนะครับรายงานผลบอลนะครับทั้ง Facebook และ YouTube นะครับวันนี้ผมจะมารายงานผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ 27 กุมภาพันธ์รวมถึงโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลประจำวันที่ 28 กุมภาพันธ์ให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมนะครับก่อนอื่นเลยนั้นก่อนไปชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพจนะครับ YouTube ของเราด้วยนะครับรายงานผลบอลนะครับ ก่อนอื่นเลยนั้นขอบอกข่าวก่อนเลยนะครับช่วงนี้นะครับผมติดงานด่วนนะครับก็จะไม่ได้มาทำคลิปหลายวันเลยนะครับยังไงต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับเดี๋ยวยังไง เสร็จภารกิจจากการทำงานแล้วยังไงผมจะกลับมาทำคลิปลงให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมอีกทีด้วยนะครับยังไงต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับผมโอเคเราเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลเจลีกกันก่อนเลยนะครับอุระวะเรดไดมอนด์เสมอกับ FC โตเกียวไป1-1คอนซาโดเรซัปโปโรเอาชนะด้านโยโกฮาม่า FC ไป5-1ซานเรฟเฟ่ฮิโรชิมาเสมอเวกัสเซนไดไป1-1โออิตาตินิด้าเสมอกันด้านของโตคูชิมะนะครับไป1-1โชนันเบเมเล่ครับพ่ายกับซากันโตซูไป0-1คาชิมะแอตเลอร์ครับพ่ายกับทางด้านชิมิสุเอสพัทไป1-3เซเรโซโอซาก้าเอาชนะทางด้านคาชิวะเรโซไป2-0และวิสเซลโกเบครับเอาชนะทางด้านของกัมบะโอซาก้าไป1-0ผลฟุตบอลไทยลีก 2 นะครับสมุทรสาคร FC ครับพ่ายกับอยุธยายูไนเต็ดไป1-4เชียงใหม่ FC ครับเอาชนะทางด้าน ศุลกากรยูไนเต็ดไป4-1ขอนแก่นนะครับยูไนเต็ดนะครับเสมอทางด้านขอนแก่น FC ไป 1-1 ศรีสะเกษนะครับเอาชนะทางด้านราชนาวีไป2-1ผลฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกนะครับนครราชสีมา FC ครับพ่ายกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไป0-3ราชบุรีครับเสมอกับเชียงรายยูไนเต็ดไป1-1ตราด FC ครับพ่ายกับ SCG เมืองทองไป2-3และโปลิศเทโรครับเสมอกับประจวบ FC ไปทางด้าน1-1ผลฟุตบอลลีกา 1 ของโรมาเนียนะครับการเมตันพ่ายกับทางด้าน UT Art ไป1-2อาคาเมค่านะครับเสมอกับทางด้าน FC อันท่าไป 1-1ซินเดียทาโกวิเต้ครับเอาชนะทางด้านของคาริโอวาไป1-0ผลฟุตบอลลีกา 2 ของเยอรมันนะครับโบคุมเอาชนะทางด้านเวิร์บเบอร์เกอร์ไป3-0เฮทันเคิลครับ เอาชนะทางด้านของเอสเบียเก้เอาไป1-0ฮันโนเวอร์ 96 นะครับเสมอทางด้านกอยเทอร์เฟิร์สไป2-2ผลฟุตบอล <laughs> ขอประทานไปครับผลฟุตบอลลีกเอิงของฝรั่งเศสนะครับบอกโดพ่ายกับเม็ดไป1-2ดียงครับพ่ายกับทางด้านเปเชไป0-4ผลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะครับบอร์นมัธเอาชนะวัตฟอร์ดไป 1-0 สวอนซีครับพ่ายกับทางด้านบริสตอลไป1-3 รัตเทอร์แฮมนะครับพ่ายกับทางด้านเรดดิ้งไป 0-1 เปตันนะครับ เอาชนะทางด้านฮันเดอร์ฟิลด์ไป 3-0 มิดเดิลสโบครับเสมอกับคาร์ดิฟไป 1-1 ลูตันนะครับเอาชนะทางด้านเชฟเวนเดย์นะครับไป 3-2 แบรนฟอร์ดครับ เอาชนะทางด้านของสโต๊กไป 2-1 แบล็กเบิร์นนะครับเสมอทางด้านโคเวนที่ไป 1-1 เบอร์มิงแฮมนะครับเอาชนะ QPR ไป 2-1 และเบอร์ลี่ครับเสมอทางด้านของประธานภัยครับเอาชนะทางด้านมิวอลไป 2-1 ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เอาชนะเวสต์แฮมไป 2-1 เวสต์บรอมวิชครับเอาชนะไบรตันไป 1-0 ลีดยูไนเต็ดครับพ่ายกับทางด้านแอสตันวิลล่าไป 0-1 และนิวคาสเซิลครับเสมอกับวูฟแฮมตันไป 1-1 ผลฟุตบอลเซเรียบีของอิตาลีนะครับเคโมเนเซ่เอาชนะโฟซิโนเน่ไป 4-0 สปาลครับพ่ายกับทางด้านเลจิน่าไป 1-4 บอนเดโนเน่ครับเสมอกับทางด้านของอาโคลีไป 1-1 ปิซ่านะครับเสมอกับทางด้านของ เวเซนซ่าไป 2-2 เปคาร่าครับเสมอกันด้านเลเช่ไป 1-1 โคเซนซ่าครับเอาชนะคีโวไป 1-0 มอนซ่าเสมอกับทางด้านชินเดล่า 0-0 เอนเตล่าครับเสมอเบสชาไป 1-1 ผลฟุตบอลจิบิเล่ลีกของฮอลแลนด์นะครับ FC ไฮโอเฟนครับเสมอกับโฟเรนดัมไป 1-1 ดอทเดสครับเอาชนะทางด้านของเอลมอสสเปอร์ครับไป 2-1 แล้วก็ผลฟุตบอลลีก 2 ของอังกฤษนะครับคอรีทาวเอาชนะเอ็กเชสเตอร์ไป 2-0 พอร์ตเวลพ่ายกับแคมบริดจ์ไป 0-1 นิวพอร์ตเคาน์ตี้เสมอสตีฟเนต 0-0 เมนฟิลด์เอาชนะทางด้านมอร์แคมป์ไป 1-0 เลตันโอเลียนครับพ่ายกับทางด้านทัสเมียไป 1-3 ฮาโลเกตทาวเอาชนะทางด้านกิมบี้ไป 1-0 คาไลครับพ่ายกับทางด้านโฮแฮมไป 1-3 โบตันเอาชนะบาโล 1-0 วอซอครับพ่ายกับทางด้านแบดฟอร์ดไป 1-2 เซาเอ็นเสมอกับเซาฟอร์ดไป 0-0 สคันท็อปนะครับพ่ายกับทางด้านของเชอร์แนมไป 0-2 และฟอเรนต์กรีนครับเอาชนะทางด้านโคเชสเตอร์ไป 3-0 ผลฟุตบอลลีกาของเช็กนะครับโอปาวาพ่ายกับยาโบเนตไป 0-1 บานิตออตตาวาเสมอเทปลิเซ่ไป 1-1 โบฮีเมียนนะครับ เสมอหน้าเดนโมเคสไป 1-1 และทางด้านของเซโลโจกาครับพ่ายกับวิตอเรียพันเซนไป 0-1 แล้วก็จะมีลีกเดอร์ของฝรั่งเศสครับตูลูสครับเอาชนะด้านอาเมียงไป 3-0 ทัวร์ครับเอาชนะทางด้านอายักซิโอไป 1-0 โอเซนะครับ พ่ายกับทางด้านโลเดลไป 0-1 และทางด้านของ PAU ครับเอาชนะเลออาไป 2-0 กิมมอร์ฟู38ครับเสมอกับนีออไป 1-1 และทางด้านของดักควิสครับเสมอกับเคมบริดจ์ออสไป 1-1 เคมมอสฟูด63นะครับเอาชนะวาเลนเซียนไป 4-0 กองพ่ายกับปารีส FC 0-2 โซโซ่ครับเสมอกับเกงกอง 0-0 และซาโตลูครับพ่ายกับนองซี่ไป 1-4 ผลฟุตบอลนะครับ กัลโช่เซเรีย อาอิตาลีครับสเปเชียเสมอปาม่า 2-2 โบโลญญาครับเอาชนะลาซิโอไป 2-0 เวโรนาครับเสมอยูเวนตุสไป 1-1 ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ โวบวกครับเอาชนะไฮท่าเบอร์ลินไป 2-0 สตุตการ์ดครับเอาชนะทางด้านของชาลเก้ 0-4 ไป 5-1 ดอร์ทมุนด์ครับเอาชนะทางด้านของเบเลเฟลไป 3-0 บาเยิร์นมิวนิกครับ เอาชนะทางด้านของโคโลนนะครับไป 5-1 ไลซิกนะครับ พ่ายเอาชนะทางด้านของมิเชลกัมบักไป 3-2 ผลฟุตบอลลีกวันของอังกฤษนะครับ FC วิมเบิลดันครับพ่ายกับฮันไป 0-3 สวีดอนครับเอาชนะทางด้านนอร์ทแฮมป์ตันไป 2-1 โรเดลครับพ่ายกับทางด้านเบอร์ตันอัลเบียน 0-2 พอร์ตสมัตครับเสมอจิลลิงแฮมไป 1-1 พีมัตครับเอาชนะทางด้านลิงคอนไป 4-3 ปีเตอร์โบโลครับเอาชนะทางด้านของวีแกนไป 2-1 มิลตันคินดอนครับเสมอกับออกฟอร์ดยูไนเต็ด 1-1 อิสวิตครับเอาชนะดอนคาสเตอร์ไป 2-1 พีวูดทาวครับเสมอกับเอสลิงตันไป 1-1 คูครับเสมอทางด้านซันเดอร์แลนด์ไป 2-2 ชาลตันครับพ่ายกับแบ็กพูลไป 0-3 และบิตตอร์โรเวอร์ครับเอาชนะทางด้านชูบิลี่ไป 2-1 ผลฟุตบอลคริสเตนไฟนอลนะครับโวกิ้งครับเอาชนะทางด้านทอร์คี้ไป 1-0 นอตเคาน์ตี้ครับ เอาชนะทางด้านของออกฟอร์ดซิตี้ไป 3-1 แดดกริสครับพ่ายกับ ทางด้านของ AFC ฮัตเชสไป 1-2 แล้วก็ทางด้านของฮันช็อตทาวน์นะครับเสมอในเวลากับทางด้านของแฮร์รี่ฟอร์ดไป 1-1 ต้องตัดสินด้วยการโดนลูกที่จุดโทษนะครับซึ่งทางด้านของฮันเดอร์ช็อตทาวน์พ่ายไป 3-5 ผลฟุตบอลนะครับเซกุนด้า ลีกาของสเปนนะครับ ราโยเบยกาโน่ครับเสมอกันทางด้านปอนเฟเรดิน่าไป 1-1 อามาเรียครับเอาชนะทางด้านของลูโก้ไป 4-1 คาเตลอนนะครับเอาชนะทางด้านของลาพามัสไป 4-0 และโลโกเยสครับพ่ายกับมายอร์กาไป 0-1 ผลบอลเอเรดิวิซีของฮอลแลนด์นะครับอูทักครับพ่ายกับทางด้านเอมเมนไป 0-1 เดนฮาร์กเสมอกับวากวายไป 0-0 วิเทอาเนมนะครับ เอาชนะทางด้านของวีวีเฟลโลไป 4-1 และเฮลิเคิลครับเสมอกับทวินเต้ไป 2-2 ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกาโปรตุเกสนะครับฟามาเลเขาครับเสมอกับทางด้านของฟาเรนไป 0-0 และซันตาคาร่าเอาชนะทางด้านปากอสฟาเรล่าไป 3-0 FC ปอร์โตเสมอกับสปอร์ติ้งลิสบอนไป 0-0 ผลฟุตบอลอุ่นเครื่องนะครับมีอยู่ 1 คู่ครับเลื่อนการแข่งขันนะครับ สำหรับโปรแกรมนะครับที่แข่งขันกันในค่ำคืนวันที่ 28 กุมภาพันธ์นะครับก็จะมีฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกนะครับ โดยคู่แรกแข่งเวลา 5 โมงเย็นครับชลบุรีพบกับสุพรรณบุรีนะครับแล้วก็คู่ 6 โมงเย็นครับการท่าเรือครับพบกับระยอง FC สุโขทัย FC พบกับแบงคอกยูไนเต็ดนะครับคู่นี้แข่งเวลา 6 โมงครึ่งและคู่ 1 ทุ่มครับสมุทรปราการซิตี้พบกับ BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับแล้วก็มีฟุตบอลเอเรดิวิซีของฮอลแลนด์นะครับสปาร์ตารอตเตอร์ดัมนะครับจะพบกับทางด้านของวิลเลียมทเวครับเวลา 6:15 คู่ 2 ทุ่มครึ่งนะครับ PSV ครับพบกับอาแจกอัมสเตอร์ดัม 2 ทุ่มครึ่งอีกคู่หนึ่งครับโกนิงเก้นพบกับฟอยตูนะครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งนะครับ 4 ทุ่ม 45เอซัดอังมาจะพบกับเฟยนูร์ดครับผลฟุตบอลจูบิเล่ลีกของฮอลแลนด์ครับอเมเล่ซิตี้ขอประทานใหม่ครับโปรแกรม จูบิเล่ลีกของฮอลแลนด์นะครับอเมเล่ซิตี้นะครับพบกับคัมโบครับเวลา 6:15 แล้วก็จะมีกัลโช่เซเรีย อาอิตาลีนะครับ คู่ 6 โมงครึ่งนะครับซัมโดเรียพบกับอตาลันตาคู่นี้บีอิงสปอร์ต2ถ่ายทอดสดครับแล้วก็อีก3คู่ถัดมาแข่งเวลา 3 ทุ่มนะครับอูดินเซ่พบฟิออเรนติน่าอินเตอร์พบเจนัวโคโตเน่พบกายาลี่ส่วนคู่เที่ยงคืนนะครับ นาโปลีพบเบเวนโตครับ คู่นี้บีอิงสปอร์ต2ถ่ายทอดสดครับแล้วก็คู่ดึกสุดตี 2:45 โรม่าพบกับเอซีมิลานครับบีอิงสปอร์ต2ถ่ายทอดสดนะครับ แล้วก็จะมีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับโดย2คู่แรกแข่งเวลา 1 ทุ่มนะครับเลสเตอร์ซิตี้พบอาร์เซนอลคริสตัลพาเลซพบฟูแล่มส่วนคู่ 3 ทุ่มมี 1 คู่ครับสเปอร์พบเบิร์นลี่แล้วก็คู่ 5 ทุ่มครึ่งครับเชลซีพบแมนยูครับโอ้โหบิ๊กแมตช์น่าสนใจมากครับคู่นี้แล้วก็คู่ดึกตี 2:15 นาทีนะครับเชฟยูไนเต็ดนะครับจะพบกับทางด้านลิเวอร์พูลนะครับ แล้วก็จะมีโปรแกรมนะครับ แชมเปี้ยนชิพ ของอังกฤษนะครับ วีคอมนะครับพบกับนอริชนะครับแข่งเวลา 1 ทุ่ม แล้วจะมีลีกเอิงของฝรั่งเศสนะครับโดยคู่แรกแข่งเวลา 1 ทุ่มครับโมนาโกพบกับแบดครับส่วน อีก 4 คู่ถัดมาแข่งเวลา 3 ทุ่มพร้อมกันนะครับลอริยองพบแซงเอเตียงองเช่พบลองแลงพบมองเปริเย่และนีมครับพบน้องส่วนคู่ 5 ทุ่มครับลิวพบสตาร์บูครับแล้วก็คู่ดึกสุดตี 3ครับโอลิมปิกมาร์เซย์พบกับโอลิมปิกลียงนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นคู่บิ๊กแมตช์อีก 1 คู่นะครับ แล้วก็มีโปรแกรมนะครับบุนเดสลีกาของเยอรมันนะครับโดยแข่งเวลา คู่แรกแข่งเวลา 1 ทุ่มครึ่งนะครับยูเนียนเบอร์ลินพบกับโฮฟเฟนไฮม์ครับแล้วก็ 3 ทุ่มครึ่งไมล์05พบกับเอาบวกคู่เที่ยงคืนนะครับเลเวอร์คูเซ่นพบไฟบวกนะครับแล้วมีลีกา2ของเยอรมันนะครับโดยทั้ง3คู่แข่งพร้อมกันหมดครับเวลา 1 ทุ่มครึ่ง ไฮเดนไฮม์ครับพบกับดุยเซดอฟครับซานเฮาเซนพบกับออนนาบูเนิร์นแบร์ครับพบกับไอทักบาวชวายนะครับ แล้วก็มีฟุตบอลลีกาของสาธารณรัฐเช็กนะครับ โดยคู่ 2 คู่แรกแข่งเวลา 2 ทุ่มนะครับซิกมาโอโลมูฟครับพบกับทางด้านของ FC ไฟทิฟนะครับเวลา 2 ทุ่ม มาลาเดนบอลเลลาพบกับทางด้านคาวีน่าครับเวลา 2 ทุ่มสโลวาโกพบกับซาลาเวปาร์คเวลา 4 ทุ่มและสปาร์ตาปาร์คพบกับทางด้าน FK ปริบรามไปเวลาเที่ยงคืนครึ่ง แล้วก็จะมีเซกุนด้าลีกาของสเปนนะครับโดยคู่แรกแข่งเวลา 2 ทุ่มนะครับฟูเอลบาดาพบกับคิโรนาครับส่วนคู่ 4 ทุ่มครับสปอร์ติ้งคีกอนพบเอบันยอนเที่ยงคืน 15นะครับเตลิเฟ่ครับพบกับอันกอร์กอนและตี 3นะครับเรียวอันโอเบียโดครับพบกับซาราโกซา แล้วก็มีโปรแกรมลาลีกาของสเปนนะครับโดยคู่แรกแข่งเวลา 2 ทุ่มครับเซลตาบีโก้พบกับทางด้านเรียวบายาโดลิดครับคู่นี้บีอิงสปอร์ต1ถ่ายทอดสดนะครับคู่ 4 ทุ่ม 15นะครับกาดิดพบกับเบลเรเวติสนะครับคู่นี้บีอิงสปอร์ต1ถ่ายทอดสด คู่เที่ยงคืนครึ่งครับกานาดาพบเอลเช่ครับบีอิงสปอร์ต1ถ่ายทอดสดและคู่ดึกสุดตี 3ครับวียาเรอัลพบกับแอตเลติโกมาดริดครับบีอิงสปอร์ต1ถ่ายทอดสดครับ แล้วมีฟุตบอลพรีเมียร์ของโปรตุเกสนะครับโดยคู่แรกแข่งเวลา 4 ทุ่มครับปอร์ติโมเนนเซ่พบกับทางด้านมาริติโมนะครับแล้วก็คู่เที่ยงคืนครึ่งครับตันเดล่าพบกับกิบิเซนเต้คู่ตี 3นะครับนาซิอองนาวพบกับบาก้าและยังมีโปรแกรมลีกา1ของโรมาเนียครับเฮอร์มันสตัดพบกับเซฟซี่เวลา 5 ทุ่มและคู่ดึกสุดตี 1 ครึ่งครับโบโตซานิพบกับทางด้านสเตอัวบุคาเรสต์ครับ แล้วก็จะมีฟุตบอลเจลีกนัดตกท้ายนะครับ โดยแข่งเวลา 11 โมงเช้านะครับ อาวานปาร์ค <laughs> ถ้าผมอ่านชื่อผิดขอโทษด้วยนะครับโฟกูคะนะฮะจะพบกันด้านของนาโกย่าแคมปัสนะครับโอเคนะครับผมนี่เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ 27 กุมภาพันธ์รวมถึงโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลประจำวันที่ 28 กุมภาพันธ์ให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมนะครับยังไงถ้าวันนี้มีข้อผิดพลาดประการใดต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับยังไงช่วงนี้ผมติดงานนะครับต้องขอประทานอภัยทุกท่านด้วยครับก็ตั้งแต่วันนี้ก็จะไม่ได้ทำคลิปนะครับก็คือแต่ถ้าถามว่าจะกลับมาทำไหมกลับมานะครับก็คือเดี๋ยวเสร็จงานแล้วผมจะกลับมาทำคลิปเดี๋ยวจะบอกหน้าเพจทาง Facebook อีกทีนะครับว่ากลับวันไหนนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่ติดตามและรับชมนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ